สวัสดีครับวันนี้จะมาเสนอความรู้เกี่ยวกับเรื่องการชนยืดหยุ่น ในสองมิตินะครับแต่ว่าจะเป็นกรณีพิเศษนะฮะที่วัตถุสองก้อนเนี่ยชนกันแล้วมวลเท่ากันและก้อนที่ถูกชนเนี่ยจะต้องอยู่นิ่งด้วยไม่ว่าจะเป็นการชนแบบไหนนะครับยึดกฎอนุรักษ์โมเมนตัมนะฮะโมเมนตัมก่อนชนเท่ากับหลังชน นะครับผมก็จะให้ก่อนชนก้อนที่หนึ่งเนี่ยมีมวลเป็น เอ็ม หนึ่ง ก้อนที่สองมีมวลเป็น เอ็ม สอง แล้วก็ความเร็วก่อนชนเป็น U ความเร็วหลังชนเป็น V นั้น วี หนึ่ง ก็เป็นความเร็วหลังชนของก้อนที่หนึ่ง วี สอง เป็นความเร็วหลังชนของก้อนที่สอง เพราะฉะนั้นทางซ้ายนี้ก็คือโมเมนตัมหลังชน ของสองก้อนจะเท่ากับโมเมนตัมก่อนชนของก้อนที่หนึ่งเพราะว่าที่สองนะที่จริงมันก็ควรจะมีโมเมนตัม เอ็ม สอง ยู สอง บวกเข้ามาด้วยนะครับแต่เนื่องจากว่า เงื่อนไขของเราเนี่ยกำหนดให้ก้อนที่ถูกชนเนี่ยอยู่นิ่ง ยู สอง เนี่ยเป็นศูนย์เมื่อ ยู สอง เป็นศูนย์ โมเมนตัมก่อนชนของก้อนที่สองก็เลยไม่มีนะครับตอนนี้ก็ไม่มีนะฮะ อันนั้นกฎอนุรักษ์โมเมนตัมก็เขียนแค่นี้ทีนี้ถ้าเผื่อเป็นการชนยืดหยุ่นยืดหยุ่นแปลว่าอะไรนะครับการชนยืดหยุ่นเนี่ยก็แปลว่าจะต้องอนุรักษ์พลังงานจลน์ นะฮะ พลังงานจลน์ก็เป็นพลังงานจลน์หลังชนของก้อนที่หนึ่งกับพลังงานจลน์หลังชนของก้อนที่สอง ก็จะต้องเป็นพลังงานจลน์ก่อนชนของสองก้อนรวมกัน นะฮะก็เช่นเดียวกันนะครับ ก้อนที่สองเนี่ย ก็จะมีพลังงานจลน์หนึ่ง สอง เอ็ม สอง ยู สอง กำลังสองอันนี้เป็นพลังงานจลน์ก่อนชนแต่เนื่องจากว่าอยู่นิ่งอยู่นิ่งก็คือก้อนนี้เป็นศูนย์ไปเราก็จะไม่เขียนนะครับ อันนี้ก็เป็นกรณีพิเศษสุดๆเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย ก็จะให้มวล ที่วิ่งมาชนกันเท่ากันด้วยนะครับมวล <laughs> ลอลิง เพิ่งเห็นนะครับมวลที่เท่ากันชนกันนะครับ เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม สอง นะครับเพราะฉะนั้นสมการอนุรักษ์โมเมนตัมเนี่ย M ก็จะเอา M หารตลอดนะครับก็จะเหลือแค่ วี หนึ่ง บวก วี สอง เท่ากับ ยู หนึ่ง แล้วก็สมการพลังงานจลน์ก็จะเอาสองคูณตลอดแล้วก็เอา M หารตลอดนั้นพลังงานจลน์ก็จะเหลือแค่นี้นะครับ วี หนึ่ง กำลังสองบวก วี สอง กำลังสองเท่ากับ ยู หนึ่ง กำลังสอง นะแล้วเราก็จะมาแก้สมการสองอันนี้นะครับ วี หนึ่ง บวก วี สอง เท่ากับ ยู หนึ่ง แล้วก็ วี หนึ่ง กำลังสองบวก วี สอง กำลังสองเท่ากับ ยู หนึ่ง กำลังสองเอาละผมยกสมการโมเมนตัมมาก่อนนะครับสมการโมเมนตัมย่อส่วนนะฮะ ที่ที่ย่อส่วนมาได้เหลือแค่นี้เนี่ยก็เพราะว่ามวลสองก้อนซึ่งคูณอยู่ตลอดเนี่ยมันเท่ากันก็เอามวลหารตลอดนะฮะสมการนี้ได้มาจากกฎอนุรักษ์โมเมนตัม นะครับโดยที่ก้อนที่สอง อยู่นิ่งก่อน ก่อนถูกชนนะฮะ การชนก็จะเกิดลักษณะอย่างนี้นะครับ พอชนปั๊บก็จะเกิดการแยกนะครับชนแล้วแยกออกจากกันนะครับก็จะเป็นการชนในสองมิตินะครับก็คือเดิมถ้าเป็นชนหนึ่งมิติเนี่ยก็ทั้งหมดจะอยู่ในแนวเส้นตรง นะทีนี้พอชนสองมิติเนี่ยก็คือจะมีความเร็ว เฉออกไปจากแนวเส้นตรงเดิมนะครับ นี้เนื่องจากว่า ความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับเวกเตอร์ วี หนึ่ง บวกเวกเตอร์ วี สอง เท่ากับเวกเตอร์ ยู หนึ่ง ผมก็จะเอาเวกเตอร์ วี หนึ่ง กับ วี สอง นะฮะ ซึ่งแทนด้วยลูกศรเนี่ยมาบวกกันนะครับ สมมุติว่าเวกเตอร์ วี หนึ่ง กับเวกเตอร์ วี สอง เนี่ยทำมุมกันเป็นมุมธีต้าหลังชน นะฮะ ก็จะเอามาบวกกันนะครับบวกกันก็ยกเวกเตอร์ไปวาดรูปหางต่อหัวแบบที่เราเคยเรียนกันมาพื้นฐานของการบวกเวกเตอร์เลยเวกเตอร์ วี หนึ่ง บวกเวกเตอร์ วี สอง ได้เวกเตอร์ ยู หนึ่ง นะครับนั้นผลลัพธ์ก็คือลากจากหางเวกเตอร์ตัวแรกไปจดหัวเวกเตอร์ตัวสุดท้ายนะอันนี้ก็คือเวกเตอร์ ยู หนึ่ง นะครับ นั้น รูปนี้เนี่ย นะฮะก็แทนสมการการบวกเวกเตอร์นะครับแทนที่จะเขียนสมการออกมาเป็นรูป สัญลักษณ์นะครับก็เขียนสมการออกมาเป็นรูปลูกศรหางต่อหัวอันนั้นอันนี้ก็คือสมการนะครับนะฮะที่เราเห็นในภาพนี้นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมนี้ ก็เป็น สมการ นะฮะ อ่า ทีนี้คือสมการการการเขียน สมการเวกเตอร์ในรูปภาพการบวกเวกเตอร์นะครับเวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B ได้เวกเตอร์ C มีสูตรสูตรการบวกเวกเตอร์ก็คือ ขนาดของเวกเตอร์ c ยกกำลังสองจะเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก สอง เอ บี โคไซน์ธีต้าธีต้าก็คือมุมระหว่างเวกเตอร์ A และเวกเตอร์ B ทีนี้ แทนที่เป็นเวกเตอร์ A เวกเตอร์ B เวกเตอร์ C นะครับก็จะเป็นเวกเตอร์ วี หนึ่ง บวกเวกเตอร์ วี สอง เท่ากับเวกเตอร์ ยู หนึ่ง นะเราก็แทนค่า c ด้วยเวกเตอร์ ยู หนึ่ง นะครับ a ด้วย วี หนึ่ง แล้วก็ b ด้วยเวกเตอร์ วี สอง นะฮะ จะก็จะออกมารูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้อันนี้ก็คือ การใช้กฎอนุรักษ์โมเมนตัมนะครับเป็นการบวกเวกเตอร์แต่ว่าสมการนี้ก็บอกได้แค่ ขนาดของเวกเตอร์ที่บวกกัน ทีนี้การชนกันเนี่ยนะครับถ้าเป็นการชนแบบยืดหยุ่นเนี่ยมันจะมีอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือ เงื่อนไขของ พลังงานจลน์นะฮะพลังงานจลน์ หนึ่ง สอง เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่งกำลังสองบวกหนึ่ง สอง เอ็ม สอง วี วี สองกำลังสองเท่ากับหนึ่ง สอง เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่งกำลังสองบวกหนึ่ง สอง เอ็ม สอง ยู ยู สองกำลังสอง ยู สองเป็นศูนย์ก็เหลือแค่นี้แล้วก็ m เท่ากันก็ m ตัดนะฮะอันนี้ก็ได้มาจากตอนที่แล้วนะครับ นะฮะ ทีนี้การชนกันเนี่ยถ้าจะเป็นการชน ยืดหยุ่น มันก็จะต้องอนุรักษ์ทั้งโมเมนตัมซึ่งก็คือสมการสีขาวนี้ นะแล้วก็อนุรักษ์พลังงานจลน์คือสมการสีเหลืองนี้นะสมการสีเหลืองนี้ได้จากการอนุรักษ์พลังงานจลน์ส่วนสมการสีขาวนี้ได้จากการอนุรักษ์โมเมนตัม นั้นถ้าเป็นทั้งสองเงื่อนไขคือชนอย่างยืดหยุ่น ชนยืดหยุ่นก็สองสมการนี้ก็จะต้องจริงทั้งคู่ ทีนี้สองสมการนี้จะจริงทั้งคู่ ได้ก็แปลว่าพจน์นี้ต้องไม่มี นะฮะพจน์นี้ต้องไม่มีคืออะไรก็คือ วี หนึ่ง เป็นศูนย์หรือ วี สอง เป็นศูนย์หรือโคไซน์ธีต้าเป็นศูนย์ แต่ถ้า วี หนึ่ง เป็นศูนย์ วี สอง เป็นศูนย์ตัวใดตัวหนึ่งเป็นศูนย์เนี่ยมันก็ไม่ใช่การชนสองมิติ นะครับการชนสองมิติเนี่ยก็คือ วี หนึ่ง ต้องไม่ใช่ศูนย์ วี สอง ต้องไม่ใช่ศูนย์ดังนั้นตัวที่เป็นศูนย์ได้ก็คือโคไซน์ธีต้าตัวเดียวนะครับเมื่อมีโคไซน์ธีต้าตัวเดียว ที่สามารถเป็นศูนย์ได้ เราก็จะบอกได้เลยว่ามุมที่ค่ามุมที่ทำให้โคไซน์เป็นศูนย์ก็คือมุมเก้าสิบองศาจะได้ข้อสรุปที่น่ารักน่าจำนะครับว่าสำหรับวัตถุสองก้อนมวลเท่ากันชนกันอย่างยืดหยุ่นแล้วแยกออกมาเป็นสองแนวนะฮะ มีข้อสรุปคือวัตถุ จะต้องแยกออกจากกันเป็นมุมฉากหรือมุมเก้าสิบองศานั่นเองนะครับจำอันนี้ให้ดีๆนะครับ นะฮะเมื่อจำเงื่อนไขข้อสรุปของการชนของวัตถุสองก้อนมวลเท่ากัน ชนกันอย่างยืดหยุ่นก้อนที่ถูกชนต้องอยู่นิ่งนะครับมาดูตัวอย่างนะครับแทนที่เป็นหนึ่งกับสองก็เปลี่ยนเป็น A กับ B ไม่มีอะไรเงี้ยยากยากนะฮะ A กับ B เป็นทรงกลมโลหะมวลเท่ากันเข้าเงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ มวลเท่ากัน A ชน B ที่อยู่นิ่งเข้าเงื่อนไขที่สองนะครับ แล้วก็ในแนวที่ไม่ใส่ไม่ผ่านศูนย์กลางมวลก็คือเป็นการชนแบบยืดหยุ่น ทั้งชน A กระเด็นออกไปจากแนวการเคลื่อนที่เดิมสามสิบเจ็ดองศาแล้วมาดูนะครับชนเปี้ยง กระเด็นออกไปนะครับ นะ สีขาวนี้ก็คือเวกเตอร์ความเร็วก่อนชนสีเหลืองอันนี้ก็คือเวกเตอร์ความเร็วหลังชนของ A กับ B นะฮะ ปรากฏว่าโจทย์บอกว่า B เนี่ยกระเด็นออกไปเป็นด้วยอัตราเร็วสิบแปดเซนติเมตรต่อวินาที ส่วน A กระเด็นออกไปจากแนวเดิมสามสิบเจ็ดองศาเราก็เขียนข้อมูลที่โจทย์ให้มาลงไปในรูปนี้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นจาก ข้อสรุปที่ได้เมื่อกี้นี้นะครับสมมติผมสมมติว่า B เนี่ยทำมุมกับแนวเดิมของเวกเตอร์ความเร็ว A เนี่ยเป็นมุมบีตา นะฮะ เนื่องจากว่า วี หนึ่ง กับ วี สอง เนี่ยต้องทำมุมกันเก้าสิบองศานะครับนั่นก็แปลว่าบีตาบวกสามสิบเจ็ดองศาเท่ากับเก้าสิบองศา นะฮะเห็นอย่างนี้แล้วเราก็สามารถจะบอกได้เลยนะครับว่า B หรือ วี สอง เนี่ย ทำมุม กับแนวการเคลื่อนที่เดิมของ A เป็นมุมห้าสิบสามองศานะฮะแก้สมการง่ายๆนะครับ ทีนี้ นอกจากนั้นนะครับเราจะหาอัตราเร็วก่อนชนและหลังชนของ A ได้ไงนะครับเรารู้อัตราเร็วหลังชนของ B เท่านั้นเองนะครับเราจะหาอัตราเร็วก่อนชนของ A และหลังชนของ A ได้ยังไงก็ใช้กฎอนุรักษ์โมเมนตัมนะครับ นะฮะความเร็วของ A บวกความเร็วของ B หลังชนจะเท่ากับความเร็วของ A ก่อนชนซึ่งเราก็จะวาดรูปได้ออกมาเป็นแบบนี้ นะครับเราก็ใส่ค่าต่างๆลงไปในรูปนะฮะ นะฮะ A ทำมุมกับแนวเดิม สามสิบเจ็ด องศาส่วน B มีขนาดของความเร็วเป็น สิบแปด เซนติเมตรต่อวินาที นะฮะแต่เนื่องจากว่าเป็นการชน ยืดหยุ่นของวัตถุสองก้อนมวลเท่ากันก้อน B หยุดนิ่งนะฮะ A กับ B หลังชนต้องทำมุมกัน เก้าสิบ องศามุมตรงนี้นะครับต้องเป็นมุม เก้าสิบ องศา ดังนั้นเราก็จะได้รูปออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะฮะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแค่ดูรูปแล้วก็ตอบได้เลยนะครับว่า วี หนึ่ง เท่าไหร่ ยู หนึ่ง เท่าไหร่ นะครับ นะเนื่องจากว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเราก็ใช้เอกลักษณ์ตรีโกณนะครับ นะฮะ วี สอง นี่เป็นด้านตรงข้ามมุม สามสิบเจ็ด องศา ยู หนึ่ง นี่เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนั้น วี สอง หารด้วย ยู หนึ่ง ก็จะออกมาเป็นไซน์สามสิบเจ็ด องศาหรือ วี สอง เท่ากับ ยู หนึ่ง ไซน์สามสิบเจ็ด องศา เราก็แทนค่าที่เราทราบลงไปนะครับ U วี สอง ก็จะมีค่า สิบแปด เซนติเมตรต่อวินาทีอันนี้โจทย์กำหนดให้ นะสามสิบเจ็ด องศาอันนี้โจทย์ก็กำหนดให้ก็ติด ตัวแปร ยู หนึ่ง ตัวเดียวนะครับเราก็แทนค่าไซน์สามสิบเจ็ด องศาลงไปนะครับก็จะมีค่าประมาณนะฮะอันนี้มันไม่เท่าเป๊ะหรอกนะครับประมาณ ศูนย์จุดหกศูนย์ ก็แก้สมการออกมาก็จะได้ ยู หนึ่ง ออกมามีค่าประมาณ สามสิบ เซนติเมตรต่อวินาทีได้ความเร็วก่อนชนของก้อน A เป็น สามสิบ เซนติเมตรต่อวินาที นะฮะ ต่อมานะครับอยากจะรู้ วี หนึ่ง นะครับความเร็วหลังชนของ A มีค่าเท่าไหร่ นะเราก็มาดูนะครับอันนี้ V วี สอง เป็นด้านตรงข้ามมุม สามสิบเจ็ด องศาในขณะที่ วี หนึ่ง เป็นด้านประชิดมุม สามสิบเจ็ด องศาดังนั้นเอา วี สอง หาร วี หนึ่ง ก็จะออกมาเป็นแทนเจนต์ของมุม สามสิบเจ็ด องศาดังนั้น วี สอง ก็จะมีค่าเป็น วี หนึ่ง แทนเจนต์ สามสิบเจ็ด องศา เสร็จแล้วก็แทนค่าต่างๆลงไปนะครับ วี สอง ก็ สิบแปด เซนติเมตรต่อวินาทีตามที่โจทย์กำหนดให้นะฮะค่าแทนเจนต์ สามสิบเจ็ด องศาก็จะมีค่าประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็ติด วี หนึ่ง เป็นตัวไม่ทราบค่าตัวเดียวเราก็จะแก้สมการหาค่า วี หนึ่ง ได้ง่ายๆนะครับก็ย้าย ศูนย์จุดเจ็ดห้า ออกมาหาร สิบแปด เซนติเมตรต่อวินาทีได้ ยี่สิบสี่ เซนติเมตรต่อวินาที นะครับเราก็จะได้คำตอบออกมาหมดแล้วนะครับว่าความเร็วก่อนชนของ A เป็น สามสิบ เซนติเมตรต่อวินาที นะฮะแล้วก็ความเร็ว หลังชนของ A มีค่าเป็น ยี่สิบสี่ เซนติเมตรต่อวินาที นะครับข้อสังเกตนะครับ นะฮะได้คำตอบมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะครับนะฮะ เราได้ทำง่ายได้ขนาดนี้เนี่ยนะครับเพราะเราไม่ได้แตกเวกเตอร์เลยนะครับ เราไม่ได้แตกเวกเตอร์นะครับ นะฮะหลายคนเนี่ยนะครับเริ่มต้นมาปั๊บต้องแตกเวกเตอร์เข้าแกน x แกน y นะฮะ ขอเพียงรู้จักวิธีการบวกเวกเตอร์นะครับนะฮะ เวกเตอร์โมเมนตัมก่อนชนกับหลังชนต้องเท่ากันบวกแบบหางต่อหัวเราจะเห็นคำตอบได้ทันทีโดยที่ไม่ต้อง คิดเปลืองกำลังมากเลยนะครับ ประโยชน์แชร์แชร์กันไปเลยนะครับนะให้รู้จักวิธีการที่คิดแบบที่ไม่ต้องแตกเวกเตอร์บ้างนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะถ้าชอบนะครับผมจะพยายามเข็นคลิปต่างๆออกมานะครับวิธีการแก้ปัญหาที่มันง่ายอย่างไม่น่าเชื่อนะครับโดยการคิดโดยไม่ต้องแตกองค์ประกอบของเวกเตอร์นะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ